ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกหัวใจครั้งนี้ แรมบ๊องพร้อมท้าทายสตีเฟนในมวยไทยไฟท์ที่ทุกคนรอคอย จุดประกบนี้ไม่ใช่แค่การต่อยตีแต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งภายในตัวนักสู้ทั้งสอง ซึ่งอาจทำให้แฟนมวยหลายคนต้องตื่นเต้นและถกเถียงกันไม่หยุด ลองนึกภาพดูสิครับ แรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash แรมบองขีดโซออขีดเตเรพ slash จอมบูสาย ลุยวัย ยี่สิบแปด ปีจากลำพูนกำลังจะทดสอบความแข็งแกร่งของหัวใจตัวเองกับความร้อนแรงของ สตีเฟน เออร์วิน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash t วันขีดเอวัน slash นักสู้ฟอร์มแรงวัย ยี่สิบห้า ปีจากสกอตแลนด์ ในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นี่คือคู่เอกของศึก ONE Lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash win slash one ขีด friday ขีด face ขีดหนึ่งสองแปด slash ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ส่งออกไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ ที่ สิบ ตุลาคมนี้โดยเริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เพื่อให้ทุกคนได้ติดตามความดุเดือดของกีฬามวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของไทย ที่ผสมผสานหมัดเตะเข่าและศอกเข้าด้วยกันอย่างสมดุล แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม แรมบ๊องเพิ่งผ่านช่วงเริ่มต้นที่ยังไม่โดดเด่น ในรายการนี้แต่เขาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการชนะเจ็ดไฟต์ติดต่อกันอย่างสวยงามสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยมวยไทย เป็นกีฬาที่ต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งร่างกายและความฉลาดในการวางแผนเช่นการใช้เทคนิคเตะสูงเพื่อสร้างระยะห่างหรือหมัดตรงเพื่อโจมตีจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ อย่างไรก็ตามในไฟต์ล่าสุดที่เขาได้ขึ้นป้ายคู่เอกนำรายการเป็นครั้งแรกเขากลับพลาดท่าโดนหมัดของสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash list slash สุริยเล็กขีดพอขีดเยนอิง slash น็อกหลับขาเชือกไปในช่วงปลายยกสองในศึก ONE Lumpinee หนึ่งร้อยสิบห้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash event slash one ขีด friday ขีด face ขีดหนึ่งหนึ่งห้า slash เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้สถิติไร้พ่ายของเขาหยุดอยู่แค่นั้น ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบเกือบสองปีที่ชกบนเวทีนี้ปัจจุบันแรมบ๊องมีสถิติชนะแปดจากสิบเอ็ดไฟต์และนี่คือโอกาสสำหรับเขาในการกลับมาฟื้นฟูความมั่นใจ ก่อนชกกับสุริยันเล็กผมยอมรับว่ากดดันเล็กน้อย เพราะก่อนหน้านั้นทำผลงานได้ดี วันนั้นวางแผนจะใช้จังหวะและฝีมือเข้าสู้ ซึ่งโดยรวมเกมเป็นไปตามแผนแต่จังหวะหนึ่งโดนหมัดสวนเข้าเต็มจุดโฟกัสพอดีจนไปต่อไม่ไหวพยายามแก้ทางแล้ว แต่ก็หลบไม่พ้นจริงๆ แรมบ๊องเล่าถึงเหตุการณ์นั้นอย่างตรงไปตรงมาและเสริมว่า หลังได้สติ ผมโล่งใจที่ไม่บาดเจ็บหนักแต่ก็เสียใจที่ต้องเสียสถิติชนะต่อเนื่อง ไม่คิดว่าเกมจะจบเร็วแบบนี้ทำให้ความมั่นใจลดลงบ้าง แต่ผมจะใช้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นแรงผลักดันให้กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน ครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีของนักสู้ที่เรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป และนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนถกเถียง แรมบ๊องจะทดสอบหัวใจของสตีเฟนได้ถึงแค่ไหน การกลับมาครั้งนี้เขาจะได้ขึ้นป้ายคู่เอกอีกครั้ง เพื่อเรียกศรัทธาจากแฟนมวยกลับคืนมาแต่คู่ต่อสู้คือสตีเฟนเพื่อนสนิทของนิโคคาริโล เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash daily slash nico ขีดคริโอ slash ผู้ท้าชิงอันดับ สี่ ของแรงกิ้ง ONE มวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้า ปอนด์ ซึ่งหมายถึงน้ำหนักตัวระหว่าง หกสิบห้าจุดแปด ถึง เจ็ดสิบจุดสาม กิโลกรัมทำให้การต่อสู้ต้องสมดุลและยุติธรรม สตีเฟนปัจจุบันมีสถิติชนะ หก จาก เจ็ด ไฟต์บนสังเวียนนี้ และกำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรง ด้วยการชนะติดต่อกัน สี่ ไฟต์ล่าสุด เพิ่งเอาชนะคะแนนเอกฉันท์สรศึกน้อย เอฟ เอ Group เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash list slash สองสุเอกนอยขีด เอฟ เอ ขีดกรุ๊ป slash ในศึก ONE Lumpinee หนึ่งร้อย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash w slash one ขีด friday ขีด face ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์ slash เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขามุ่งมั่นจะสานต่อฟอร์มนี้เพื่อเข้าใกล้สัญญา ONE แต่แรมบ๊องมั่นใจว่าสไตล์บู๊ดุดัน ที่ไม่เกรงใจใครคืออาวุธสำคัญที่จะหยุดความร้อนแรงของเขา สตีเฟนถือเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ง่าย เขาเป็นมวยหมัดคม โดยเฉพาะหมัดซ้ายอีกทั้งรูปร่างสูงยาวกว่าผม ส่วนจุดอ่อนที่เห็นคือเขาไม่ค่อยทนกับอาวุธหนัก โดยเฉพาะบริเวณหน้าและลำตัว แรมบ๊องวิเคราะห์อย่างละเอียดและเสริมว่าที่ผ่านมาเขาเจอมวยสไตล์ฝีมือมาหลายราย แต่ยังไม่เคยปะทะมวยบู๊แบบผม ผมมั่นใจว่าถ้าเจอผมเดินไล่บี้หนักตั้งแต่ต้นจนจบ เขาจะไปไม่เป็นแน่นอน นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่าง บางคนอาจคิดว่าสไตล์ดุดันของแรมบ๊องเป็นข้อได้เปรียบแต่บางคนอาจมองว่ามันเสี่ยงต่อการโดนคัดค้าน หรือเสียคะแนน จากกรรมการเพ ร้ามวยไทยให้ความสำคัญกับความงามและเทคนิคด้วย ไฟต์นี้ผมมองว่าไม่ใช่แค่การวัดฝีมือ แต่ต้องวัดกันที่หัวใจด้วยใครใจแกร่งกว่าคนนั้น ก็จะเป็นผู้ชนะครับ แรมบ๊องกล่าวอย่างมั่นใจ และปิดท้ายว่า ผมตั้งใจจะกลับมาสร้างฟอร์มใหม่อีกครั้งจะปราบนักชกต่างชาติทุกคนที่ ONE ประกบขึ้นมาให้หมด ครั้งนี้มั่นใจว่าจะหยุดความร้อนแรงของสตีเฟนได้แน่นอนครับ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจเห็นว่าคำพูดของแรมบ๊องแสดงถึงความมั่นใจสูงแต่บางคนอาจสงสัยว่ามันเป็นการโอ้อวดที่อาจกลับมาหลอกหลอนเขาเองถ้าสตีเฟนพิสูจน์ได้ว่าฟอร์มของเขาแข็งแกร่งพอที่จะรับ ฮับมือกับสไตล์บู๊ อย่าพลาดติดตาม สตีเฟน เวอร์ซัส แรมบ๊อง ในศึก ONE Lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thaiticketmajor dot com slash sport slash one ขีดลัมพินีขีดสองศูนย์สองห้า dot html คู่แรก เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และรับชมทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที Facebook ONE Championship Thailand เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash one championship slash เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที YouTube ONE Championship เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash one championship บางประเทศ เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที watch dot one dot com เอช ที ที พี เอส colon slash slash l dot facebook dot com slash l dot php question mark u เท่ากับ http เปอร์เซ็นต์ สาม a เปอร์เซ็นต์ สอง f เปอร์เซ็นต์ สอง f watch dot one dot com สอง f สาม คลิก สาม d w a r สาม k g t v p f หนึ่ง j j q m j w g b v c e t หก s แปดสิบห้า กิน d j t ห้า q j d เก้า s w c b c x q สามสิบเจ็ด v หก q h s ศูนย์ ห้า v q c h w สอง b ห้า p d y หกสิบแปด p d q เก้าสิบเจ็ด d w e p o e r สี่ r สี่ ศูนย์ ทนักดอม เจ C ควหนึ่ง Z แปดสิบสี่ P M P เก้าสิบ Q K C C H N X D D J C S C B N F M เก้า U A B หนึ่ง A B ศูนย์ E M แปด M C เจ็ด S D W สอง K A เจ็ดสิบเก้า W T N U K F บางประเทศ เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คุณคิดว่าใครจะชนะในศึกนี้ แรมบ๊องจะกลับมาฟื้นฟูฟอร์มได้จริงหรือไม่ หรือสตีเฟนจะพิสูจน์ว่าฟอร์มร้อนแรงของเขาเหนือกว่าสไตล์บูดุดัน แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์และบอกเราว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของแรมบ๊อง